หว่านแล้วก็หว่านแล้วก็ปั่นนะครับพี่น้อง หว่านแล้วก็ปั่นเนาะครับเนาะนี่ มาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นหว่านทีหว่านห่างส่ำใดเนาะครับเนาะ อ๋อประมาณนี้คือผมมาศึกษานะครับเพราะว่าว่าจะหว่านของเจ้าของเนาะ เดี๋ยวผมเช็ดจังได๋ อ๋อ ปั่นจังซี่เอาเลยครับนี่ ผมบ่รู้ว่าทางอื่นเฮ็ดจังไดเด้อ ผมบ่รู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นเฮ็ดจังไดนะ แต่ว่าบ้านผมเพิ่นเฮ็ดจังซี่ครับ เพิ่นใส่เครื่องเครื่องพ่น หว่านแล้วก็ปั่นนะครับพี่น้องนี่ ให้ที่มันแล้วเด้อเบิ่งเด้อ บ้านหมู่เจ้าเฮ็ดจังไดผมบ่รู้เด้อ แต่บ้านผมเพิ่นเฮ็ดจังซี่กันนี่ นี่ เออหว่านแล้วก็ปั่นเอารอบเดียวเลยจบข่าว ผู้บ่าวเมาเราสองเที่ย นี่ครับ นี่ ผู้เพิ่นนั่นนั่นกำลังเอาลืมสวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับมาเบิ่งไทยอุดรเพิ่น ผายเขานะครับเด้อ นาหวานนะครับทุกวันนี้เขาใช้นาหวานกันน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีใครดำกันแล้วนะครับ ผมกับว่าสิหวานด้วยกันล่ะ ข้าวพอไหมล่ะลุง
พออยู่
อ๋อ ผมจะดูนะว่าจะเดินช้าเดินเร็วยังไงนะ จะดูระบบการเดินเนี่ยนะเป็นไงเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าเราเปิดเยอะเราก็ต้องเดินไว
อ๋อมันมันอยู่ที่การเร่งเร่งนั่น
เนี่ยตรงนี้เปิด
ตรงตรงตรงซ้ายมือเนาะ
ใช่
แต่แต่แต่ตัวแดงๆเป็นคันเร่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับผม ผมไม่เคยทำผมก็เลยมาลองมาศึกษาดูนี่แหละ ว่าจะลองทำดูพรุ่งนี้ ไม่รู้ยังไง เอาลองดูดิเป็นยังไงนี่ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วเราค่อยเปิดใช่ไหมไอ้ตรงนี้
ใช่ตัวนี้ค่อยเปิดเราเร่งไว้ก่อน
อันนี้เร่งมาเกียร์ไหนครับ
เกียร์หนึ่งนี่แหละ
เกียร์หนึ่งคือไปเกียร์หนึ่งอย่างเดียวใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แล้วข้าวเราออกมามาใส่เกียร์ไหน
มันแล้วแต่จังหวะถ้ามันมีหญ้ามีอะไรนะมันก็ไม่ออก
อ๋อครับผม
ถ้ามีหญ้าไปขัดเนี่ยแล้วก็คอยเปิดบ้างปิดมั่งไอ้นี่มั่ง
อ๋อเราเราเราต้องคอยขยับดูเรามองอ๋อถ้ามันมีหญ้าเราก็ต้อง ขยับให้มันออกมาเยอะหน่อย
ถ้ามันมีแต่เม็ดข้าวนี่ก็เปิดแค่ล็อกสองเอง
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ล็อกสองล็อกสามถ้ามันไม่ออกแล้วขึ้นล็อกสาม
ครับผม
ถ้ามันออกเยอะเราก็มาล็อกสอง
ครับ เนี่ย แรงงานนี่สั่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับนี่ <laughs> มาจากสมุทรปราการนะครับมา ทำนาที่อุดรนะครับผม ไม่ธรรมดาโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกัน ผมก็มาศึกษาครับ <coughs> ผมมาศึกษาได้เนี่ยกรุณาศึกษากรณีศึกษานะครับ โอ้ไปแต่เมื่อยอยู่หรอก โอ้โห นี่ครับ ค่อยๆไปประมาณนี้แหล้วเนาะ <coughs> ย่างลำเพิ่นกับมาคุ้มหญ้าที่หลังนะครับพี่น้องครับ โอ้น้ำน้ำขอบขอบนี่เพิ่นจะพ่นค่อยๆนะครับ เดินไปแล้วเดินกลับสองรอบจบใช่ไหมลุง อ๋อโอเคครับ โอ้เพิ่นเร่งประมาณเกียร์สองนะครับพี่น้องประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันที่เพิ่นเฮ็ดไว้ข้างล่างเนาะครับเนาะ โอ้ยของเจ้าของเฮ็ดจังไดวะ เป็นตะมวยแท้คันสิเอารถอีแต๊ก <laughs> รถอีแต๊กเฮ็ดคือสิเป็นตะมวยแท้เนาะ มีสิจ้างเพิ่นมาปั่นให้วะ วานเราให้เพิ่นปั่นให้เนาะ เมื่อยแท้เด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดไว้นะครับนี่อันนี้มองมันเป็นตมก็สิประมาณนี้แล้วคันเป็นตมก็สิยากนะครับ เพิ่นก็สิมาคุ้มหญ้าที่หลังว่าซั่นโอ้ยอยากบอกอยู่ดอกผมนี่ เรียนยา ธรรมดาครับคันบ่เรียนยาบ่ได้กินเพิ่นวางซั่นเด้ เป็นหน้าผม ตรงข้ามกันนี่ แต่ว่าหน้าผมพอดีดำเลยนี่ ดำพอดีเลยนี่ ถ้ามันดำนี่ น้ำกำลังพอดีนะครับนี่ ไถไว้แล้วนี่แช่น้ำมักน้ำมักหญ้าไว้พอดี อันนี้ฟังที่เพิ่น พายไว้แล้วนี่ นะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องมือเดียวได้นี่หน้าสิบกว่าไร่นี่เรียบร้อยเลย อ่า หกพันบาทห้าพันกว่าบาทนะครับ จ้าง จ้างไถและจ้างมาปั่นนี่สองรอบกะ หมดเงินประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็บ่ได้พอได้แพงนะครับพี่น้องบ่ได้แพงนะถือว่าโอเคนะครับเนาะ ผมจะของออกจากไหนเนาะมื้ออื่นคุณยาตัวกำลังต่อยบักม่วง บักม่วงก็ยังเหลืออยู่ด้วยครับเดือนนี้เดือนมิถุนาแล้วนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันกินบักม่วงจักหน่วยอยู่มื้อนี้ผมไอผมว่าผมเป็นน้ำบักม่วงคักๆหามันเนี่ยคันคอ มื้อนี้ผมว่าไออยู่แสดงว่าผมบ่ได้กินบักม่วงว่ะ มื้อสิทดลองมึงจักสองหน่วยบ่นี่เราเดินไปเราก็เดินกลับครับ บ้านพี่น้องว่านจังได๋ แต่บางพื้นที่น่ะทั้ง ทั้งหน้าแถวสมุทรปราการเจ้าของลุงเพิ่นนี่ เพิ่นก็ว่าน้ำตมนะครับว่าน้ำตมก็จะง่ายคือกัน นี่ เพิ่นมาเป็นเขยอุดร เป็นเขยอุดรเพิ่นก็เลยนี่ครับนี่ เอ่อ ว่านะแนวต่อยบักม่วงยายตุก มันดกหลายมันหน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง บักม่วงก็ได้มันดก มันดกมันก็เลยลูกไม่โตนะครับ นัวน้อย เป็นน้ำข่อยกินบักม่วงนี่บ่ข่อยไอบ่เซานี่ มื้อนี้ข่อยบ่ทันกินจักหน่วยอยู่ข่อยสิอดเอาลองเบิ่งจักแต่ก็บ่แน่อาจจะลองซิมเบิ่งจักหน่วยคันไอแสดงว่าเป็นน้ำบักม่วง คันว่ามั่นใจมื้ออื่นซิมอีก โอ้ย ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเพิ่นหว่านข้าวเจ้าของสิไหวบ่ล่ะ เคียงของเจ้าของเคียงบากใหญ่หนึ่งบัดนี้เอ้ย กำลังเฮ็ดคอกไก่ เฮ้ยสิแล้วบ่แล้วบ่แล้วง่ายดอกเบิ่งแล้ว อุปกรณ์ก็บ่ทันพร้อมตะปูก็บ่ทันพร้อมนะครับ ตั้งเสาไว้แล้วหกเสา เอา ว่าจังไดก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ตัดไม้ยูคามาแล้วเรียบร้อย อันนี้มันไม้เก่านะครับนี่ก็เลยเผานะครับมันมันไหม้แห้งคักแล้ว มันหมอดมันหยังนะครับ สานี่ก็มีแต่แหนแดง แหนแดงคือหยังแหนหยังก็บ่จักละ มันก็บ่มีปลาแล้วมัน ปลามันหายใจบ่ได้มันก็ มองเท่งหมดแล้วเนาะ เนี่ยมันเขียวเต็มสระอยู่นี่ผมจะไป ปล่อยไปสาข้างบนอยู่เพราะว่าสาข้างบนมันจะมีปลาพวก ปลากินพืชกินหยังสินะครับพี่น้องครับ โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อยเกษตรกรเนี่ยเมื่อยเด้อ เมื่อยอีหลี ตั้งแต่เราสิเฮ็ดโรงปุ๋ยเรา เฮ็ดตุกก็เลย เอาพี่น้องผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อผู้ใดหว่านข้าวแบบใดเฮ็ดนากันแบบใดนี่ล่ะเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะ ฮู้ว่าเขาถือกับพากันเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับมันเป็น การเฮาเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้เฮ็ดสบายกว่าเก่า บ่ได้มาดำก้มดำมาลกกาคือเก่าจังซี่นะ พวกผมก็นี่แหละเบิ่งพิจารณาเบิ่งก่อนมื้ออื่นมื้อนี้ก็เอาเข้าขึ้นแล้วนะครับ อ่าอันสีดำก็น่าจะเอาไว้ถ้าสามสามเนาะครับหม่องที่มันขึ้นบังบ่ขึ้นบังเนาะครับเนาะ มื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับเด้อ ผู้ใดเฮ็ดหน้าแบบใดก็คอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ